อ้าวดูสิวันนี้มีอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยเรามาเปิดเล่นกันเลยดีกว่านี่จุกรูเอาเอามันไม่วิ่งอ๋อติดขานะครับขาไม่ค่อยดีอันนี้เจ้าเรียกว่า zebra นะครับก็คือเจ้าม้าลายนั่นเองส่วนนี้ก็ horse นะครับ เป็นม้าสีน้ำตาลนะครับนี่ โอ้โหท่าวิ่งมันเหมือนกันเลยดูสิเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิว้าว อืม อ่าโอ้อุ้ย ครับต่อไปนี่มีม้าลายสีนี้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมสีเขียว green zebra อืม นี่มาส่วนเจ้านี้ก็คือเจ้า buffalo นะครับ นี่ buffalo ต้องมาวิ่งแข่งกับนี่ cow นะครับอืมไปเลย อ้าวสุดทางแล้ว นี่เราก็จะมี elephant อืม โอ้ มันไปวิ่งทำอะไรกันตรงนั้นน่ะโอ้โห อ่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบอื่นบ้างดูสิว้าว จุกกูจุกกูจุกกู มีกระเด้งไปมาด้วยอืม อืม นี่ไปเลย นะครับตึ้ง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  อืม บายโอเค อืม อืมอันนี้ก็ fish นะครับก็คือเจ้าปลานั่นเองมาเอาปลาวิ่งแข่งกันเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันใครจะวิ่งเร็วกันหนึ่งสองไป let's go โหสีแดงไวมาก อ่าโอเค bye bye ฝากกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ bye bye.